สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ไงลูก ฮะ นอนกองกันอยู่บัดเอา เอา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  เป็นจังไดหนาวบ่ ลมบรรยากาศเย็นเย็นเลยพี่น้อง น้องหมาเพิ่นนอนขดกัน ขี้ดื้อมื้อนี้จังไดบุมา นอนกองกันอยู่นี่ ตัวนี้หมาพันธุ์ไอ้ อันนั้นได้พี่น้อง พันธุ์ไอ้ หนาใหญ่ๆนะพี่น้อง น่าฮักบ่น่าฮักบ่สวัสดีครับ เอฟ จี ท่าน เอฟ จี ทุกคน ผมขอนอนก่อนนะจ๊บ นะจ๊บนะจ๊บ ขอนอนก่อนนะจ๊บ ซื้อไอ้ตัวนี้ด่าง นี่ครับด่าง ตัวนี้ไอ้ดำ ดำปืนนะครับ หนาว สวัสดีครับผมขอนอนก่อนนะครับ กินข้าวแล้วก็ง่วงครับพี่น้องนะครับกินข้าวแล้วก็ ง่วงพี่น้องเอ้ย น้อง หมาพันธุ์ดีนะครับแต่บ่แม่นเลือดร้อยพี่น้อง เลือดผสมนะครับเนาะ ที่ขายหมาพันธุ์หลังอานนะพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวเล็ก อย่ากวนผมเลยนะอย่ากวนผมเลยนะ อย่ากวนผมเลยนะ อาบน้ำให้ซุมื้อซุมื้อเด้พี่น้อง แล่น หันแล่นหนีนะครับ ฝนตกก็แล่นพาฝนเปียกมันหนาวติบัดนี้ น้องน่ารักดีนะครับ หางผม หางขาวด้วยพี่น้อง มีถุงเท้าด้วยเนี่ยมีถุงเท้าด้วย ข้างหลังก็มีถุงเท้านะครับ ถุงเท้านะครับ มีปลอกคอด้วยนะครับนะครับ ตัวนี้ดำหมดเลยครับ หยอกกันดีดีครับ แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง มากับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากมายครับ